ปมร้อนที่หลายฝ่ายจับตาการประชุมครม.ในวันนี้นะคะจะมีวาระการหารือกันการเรียกเก็บภาษีหุ้นชินคอร์ปของตระกูลชินวัตรมูลค่ากว่า 16,000 ล้านหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้รองนายกฝ่ายกฎหมายก็เป็นโต้โผนัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าหารือเป็นการด่วนค่ะเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ต้องบอกว่าร้อนกันไปทั้งรัฐบาลเลยนะคะคุณนลินทร์เพราะเหลืออีกเพียง2สัปดาห์ก็จะถึงเส้นตาย31
ค่ะ
มีนาคมที่คดีจะหมดอายุความตามที่กรมสรรพากรออกมาชี้แจงในประเด็นนี้แล้วนะคะล่าสุดวันนี้มีการประชุมครม.นักข่าวก็ไปไล่บี้ประเด็นนี้กับนายกรัฐมนตรีค่ะถามว่าจะหาทางออกในเรื่องนี้ยังไงวันนี้นายกตอบชัดนะคะบอกรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะและยืนยันว่าจะทำไม่ให้ขัดหลักนิติธรรมและจะไม่ใช้มาตรา
ค่ะ
44 ซึ่งเป็นกฎหมายพิเศษจัดการด้วยแต่จะเปิดทางให้ใช้กฎหมายปกติค่ะโดยเบื้องต้นนายกก็สั่งการให้กรมสรรพากรไปดำเนินการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินให้ทันภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะและให้เป็นไปตามข้อสังเกตของทางสตง.ก่อนหน้านี้ด้วยที่เคยทำหนังสือไปทวงถามกรมสรรพากรค่ะส่วนจะเก็บได้หรือไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่โต้แย้งเนี่ยสามารถขึ้นมาโต้แย้งในชั้นศาลได้ด้วย
ค่ะ ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าย้ำเลยว่าไม่ได้รังแกใครเล่าความจริงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมย้อนไปดูที่มาของการเรียกเก็บภาษีหุ้นชินกันอีกครั้งนะคะไปดูว่ากฎหมายอะไรที่รัฐบาลจะใช้เผื่อว่าจะเป็นช่องทางในการพิจารณาติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะภาษีหุ้นชินไม่จบเมื่อรัฐบาลปักธงยึดทรัพย์ทักษิณติดตามค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็หลักการสำคัญเรื่องนี้รัฐบาลผมให้คอนเซ็ปต์ไปแล้วว่าเราจะต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมนะแล้วผมไม่ใช้มาตรา 44 ในเรื่องนี้ นะเดี๋ยวจะการว่าผมไม่ลุกไล่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ไม่ใช่ ผมก็ให้มีการประชุมร่วมกันเมื่อวานนี้นะครับคณะใหญ่ทั้งหมดก็ได้ข้อยุติมาว่าใช้กฎหมายปกติดำเนินการไป นะเดี๋ยวกระทรวงการคลังเขาดำเนินการเองนะครับกรมสรรพากรก็จะดำเนินการเรียก ภาษีคราวนี้ได้หรือไม่ได้โน่นไปเข้ากระบวนการยุติธรรมโน่น ให้ทุกฝ่ายได้มีโอกาสในการที่จะโต้แย้งต่างในศาลนะ
ดูเหมือนเรื่องจะจบแต่ไม่จบกับความพยายามของรัฐบาลที่ต้องการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นของครอบครัวชินวัตรให้กับกลุ่มเทมาเซกเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2549 มูลค่า 16,000 ล้านบาท เมื่อปมประเด็นนี้ร้อนขึ้นมาอีกครั้งหลังจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทำหนังสือแจ้งเตือนกรมสรรพากรให้เรียกเก็บภาษีเงินได้จากการขายหุ้นชินคอร์ปก่อนคดีจะหมดอายุความในวันที่ 31 มีนาคมที่จะถึงนี้ ทำให้กรมสรรพากรต้องออกแถลงการโต้ด่วนในทันทีพร้อมยืนยันว่ากรมสรรพากรไม่สามารถขยายเวลาออกหมายเรียกนายทักษิณมาไต่สวนเพื่อประเมินภาษีได้เพราะประมวลรัษฎากรมาตรา 19 ระบุว่าอธิบดีกรมสรรพากรมีอำนาจออกจดหมายเรียกผู้เสียภาษีมาไต่สวนได้ภายใน 5 ปี
เจตนารมณ์ของมาตรา 19 ต้องการให้กรมสรรพากรเนี่ยตรวจสอบการเสียภาษี บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย และออกหมายเรียกให้เสร็จสิ้นภายในเวลา 5 ปีถ้าเกิดว่าไม่มีการออกหมายเรียกภายใน 5 ปีจะขยายออกไปเพื่อให้ออกหมายเรียกและประเมินภายใน 10 ปีก็ไม่ได้นั่นหมายความว่าถึงแม้จะอยู่ในอายุความ 10 ปีถ้าไม่มีการออกหมายเรียกก็คือจบแค่นั้นครับ
ขณะที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสก็สวนในทันทีว่าหากกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรไม่พิจารณาขยายเวลาออกไปต้องมีเหตุผลรองรับเพราะหากปล่อยให้หมดอายุความอาจเป็นการเอื้อประโยชน์และต้องมีความผิดกรณีละเลยในการปฏิบัติหน้าที่มีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปีและปรับ หากเรามาย้อนดูการจัดเก็บภาษีกรณีการขายหุ้นชินในครั้งนี้ต้องแยกเม็ดเงินออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ในราคาหุ้นละ 49.25 บาท วงเงิน 69,700 ล้านบาท ในส่วนนี้ไม่ต้องเสียภาษีตามกฎหมายแต่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งยึดทรัพย์กว่า 40,000 ล้านบาทให้ตกเป็นของแผ่นดินด้วยเหตุผลใช้อำนาจทางการเมืองแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนส่วนที่2เป็นประเด็นปัญหากับกรมสรรพากรในขณะนี้คือการได้มาซึ่งหุ้นชินของนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาชินวัตรบุตรชายและบุตรสาวของนายทักษิณที่ซื้อมาจากบริษัทแอมเพิลลิชจำนวน 329.2 ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ 1 บาท ในช่วงนั้นกรมสรรพากรมีความเห็นว่านายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาเป็นกรรมการบริษัทแอมเพิลลิชด้วย การได้มาถือว่าได้ประโยชน์และเป็นการซื้อขายนอกตลาดจึงเข้าลักษณะพึงประเมินตามประมวลรัษฎากรมาตรา 39 ที่ต้องเสียภาษีตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 โดยส่วนต่างที่เกิดขึ้นถือเป็นเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 2549 ต้องมีหน้าที่เสียภาษีแต่ทั้งสองคนไม่นำเงินได้ส่วนต่างมารวมคำนวณภาษีจึงปรับอีก2เท่าพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงิน 16,000 ล้านบาท ทั้งสองคนไม่เห็นด้วยและได้ยื่นอุทธรณ์ต่อกรมสรรพากรแต่ไม่เป็นผลต่อมากรมสรรพากรได้ยึดอายัดทรัพย์สินของนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทา 29 ธันวาคม 2553 ศาลภาษีอากรมีคำพิพากษายืนตามศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์หุ้นชินคอร์ปเจ้าของหุ้นตัวจริงคือนายทักษิณและคุณหญิงพจมานชินวัตรศาลภาษีอากรจึงตัดสินให้เพิกถอนการประเมินและคืนทรัพย์สินที่ยึดมา ปมร้อนนี้เริ่มหนักขึ้นเมื่อนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีออกโรงเชิญอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือเกี่ยวกับการเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปด้วยตนเองอีกครั้งเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาผลการหารือมีข้อสรุปว่าสามารถดำเนินการจัดเก็บภาษีจากนายทักษิณได้โดยไม่ขาดอายุความก่อนวันที่ 31 มีนาคมนี้คือใช้ช่องทางตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการตัวการและตัวแทนมาตรา 820 และมาตรา 821 โดยให้กรมสรรพากรทำหน้าที่แจ้งต่อนายทักษิณโดยไม่ต้องออกหมายเรียกอีก เพราะที่ผ่านมากรมสรรพากรเคยออกหมายเรียกนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาบุตรชายและบุตรสาวของนายทักษิณไปก่อนหน้านี้ย่อมถือว่าทั้งสองคนเป็นตัวแทนของนายทักษิณมีผลผูกพันกับนายทักษิณจึงถือเป็นการออกหมายเรียกและนี่ถือเป็นการเปิดคำพิพากษาศาลภาษีอากรกลางอีกครั้งที่รัฐบาลงัดกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 820 821 ชี้โอ๊กเอมคือตัวแทนของทักษิณพร้อมเดินหน้าเรียกเก็บภาษีหุ้นชินก่อนคดีหมดอายุความ 31 มีนาคมนี้ ทีมล่าความจริงพิกัดข่าว NOW26 รายงาน
หลังมีการประชุมของรองนายกฝ่ายกฎหมายนะคะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ทำให้รัฐมนตรีคลังถึงกับมีอาการหงุดหงิดเลยนะคุณนลินทร์เพราะต้องการให้ทางกรมสรรพากรซึ่งถือเป็นเจ้าของเรื่องออกมาชี้แจงให้สังคมเกิดความกระจ่างมากกว่าที่จะออกมายืนยันว่าขยายเวลาการเรียกเก็บภาษีออกไปไม่ได้แล้วเพราะถ้าเราติดตามคดีนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นมาหลายรัฐบาลก็ยังหาทางออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ คือคดีนี้นะคะถ้าสมมติว่ามีคนรับผิดชอบทุกอย่างเนี่ยจบเลยจะกลายเป็นคดีตัวอย่างแล้วก็เป็นบทเรียนของสังคมไทยเลย
ค่ะก็ต้องติดตามกันนะคะว่าทางออกในเรื่องนี้จะจบยงยังไงจะมีการปิดฉากเรียกเก็บภาษีหุ้นชินคอร์ปแบบถาวรหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ